หมดแรงยัง
ปันนิ่งเลยนะย่าเนาะนั่นน่ะตอนแรก สวาย จ้ะจ้ะ
หมดแรงยัง
จ้ะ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 
โอ้สงสารมันเนาะ
ลากอย่างนั้นเลยเหรอ
เออ
จ้ะ
โอ้ย10 โมง
จ้ะ
เป็นจะ10 โมง
จ้ะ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 บีบีจ้ะ
บ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย
เนี่ยชอบหนังหน้าเนี่ย
โอ้ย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 
เหยียบเหยียบ
โอ้ยเหยียบพุง
จ้ะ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 
มีอะไรกินบ้างกลางวันหมด
นี่ไง แกงเหลือง
ไม่ใช่หมายความว่า อาหารเวียดนามเหรอ ตรงไหนอ่ะ
มัวมัว
อยู่ตรงไหนถนนนอก
ถนน
ฮะ
สุขุมวิทเนี่ยเลี้ยวซ้ายออกไปหน่อย
ตรงยาวเลยเหรอ
อืมริมถนน